Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมีRoblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงฮะเข้าเซิร์ฟมาผมก็ได้เจอกับโมไอเลยครับผมตอนแรกก็นึกว่าชาวต่างชาตินะฮะก็เลยลองทักทาย Hi โมไอดูสรุปคือเขาเป็นคนไทยครับผมและพี่แกดันเข้ามาตอนที่ผมเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องโมไออยู่เลยนะฮะจริงๆในคลิปเนี่ยผมพูดถึงโมไอด้วยนะครับแต่ว่าในช็อตนั้นอ่ะผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับเพราะว่าผมอะกะจะเอามาพากตามหลังอยู่แล้วนี่สินะที่เขาบอกว่าผู้ใช้ Stand มักจะดึงดูดเข้าหากันแต่ไม่มีใครใช้ Stand เลยโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในวันนี้นะครับบักหำฮักเนี่ยมันก็จะมาทำฮาคิสังเกต V2 นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนจะทำฮาคิสังเกต V2 ได้เนี่ยก็ต้องมานั่งฟาร์มฮาคิสังเกต V1 ให้มันมี stat อยู่ทั้งหมด 5,000 ก่อนนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เยอะมากแต่เนื่องด้วยบักหำฮักเนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วนะครับทำให้ฮาคิสังเกตของมันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับเพราะก็ฟาร์มอีกแค่ประมาณ1,000 กว่าๆเองนะครับก็จะสามารถทำ V2 ได้แล้วนะฮะแล้วก็สำหรับการฟาร์มนะครับก็มาเปิดฮาคิอยู่บนเกาะท้องฟ้าโลกหนึ่งนะครับให้มอนเนี่ยตีไปเรื่อยๆซึ่งถ้าถามว่าทำไมเป็นโลกหนึ่งก็เพราะว่าโลกหนึ่งเนี่ยมันสามารถดู stat ของฮาคิได้ด้วยนะครับส่วนวิธีการฟาร์มนะครับก็แค่ออกเซิร์ฟเปิดฮาคิให้มอนตีแล้วก็ออกเข้าใหม่วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมากสำหรับการฟาร์มซึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ10 กว่า stat เลยนะครับเพราะงั้นก็ออกเซิร์ฟประมาณ100 รอบก็ได้ประมาณ 1,000 stat นะครับก็ค่อนข้างง่ายนะสำหรับผมคิดว่าง่ายมากและในที่สุดฮาคิสังเกตก็ครบ 5,000 แล้วนะครับโอเคหลังจากนั่งฟาร์มมาเป็นเวลาเกือบชั่วโมงนะครับลองขึ้นไปดูดีกว่าว่าครบหรือยังนะสำหรับ 5,000 ถ้าครบแล้วนี่เราก็สามารถไปโลก 3 ได้เลยนะสวัสดีครับอูซบโอเคเรียบร้อยแล้ว 5,000 พอดีก่อนที่จะไปนะฮะขอจัดการหน่อยละกันสำหรับ God Enel นี่โมจิตื่นเอ้ยเอาไม่โดนเอ้ยจริงๆอยากจะเปลี่ยนผลปีศาจนะเพราะว่าเราก็เริ่มจะเบื่อผลโมจิแล้วเหมือนกัน เรียบร้อย ก่อนที่จะไปนะครับขอเดินทางไปดูที่เกาะนี้ก่อนดีกว่าว่ามันมีคนอยู่หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะมีแหละเกาะเนี้ยเกาะป่ามันเป็นศูนย์รวมจักรวาลเลยผมจะลองมาสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่ดูว่าแต่ละมันขาวๆวิ่งอยู่โอ้เผา V4 เลี้ยวรถกลับเลยกลับบ้านเราดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันมาเหมือนมันมาทันปะเนี่ยอุ้ยไม่ทันดูดิจริงๆก็เขาคงไม่ได้ไปหรอกนะครับสำหรับค่าหัวของเรานะแต่ว่าเราก็เสียเราเสียแล้วปลดล็อกอะไรอ่ะ Ultra Instinct ผมต้องรีบกลับนะครับตอนนี้มี 30M เต็มไปหมดเลยจะมองไปทางไหนก็มีแต่เผา V4 เต็มไปหมดเลยตามเพื่อทำตัวน่ารำคาญเฮ้ยเขากำลังมีประเด็นกันนะฮะสุ่มผลดีกว่าโอ้ตอนนี้ได้ผลแมกมาถือว่าเป็นข่าวดีฉันให้นายนายรับไปซะนายจงกินเข้าไปอีด นายจงกินมันเข้าไปเดี๋ยวนี้นายได้รับสืบทอดวิชาแมกมาไม่ มันไม่กิน Oh my god ตัวข้างนอกนั้นมันอะไรกัน สิ่งที่ผู้เล่นใหม่หวาดกลัวกลัวจะได้ไปโลก 3 ต้องเจออะไรแบบนี้ทุกรอบเลยฮะ โอเค มาถึงกันแล้วไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะโดนไล่ฆ่าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเรือเร็วกับผลโดอะไรมันเร็วกว่ากันนะ แต่ว่าผมคิดว่าใช้เรือดีกว่า ผมว่าเกาะกลางมันดูแปลกๆ ผมไปที่เกาะนี้ก่อนเลยละกันนะฮะ เราไปที่เกาะนี้นะครับไฮด้าแล้วก็ใช้เครื่อง warp นะฮะไป teleport ที่เกาะเต่าแล้วก็ไปรับ quest ซึ่ง quest เนี่ยเราต้องทำเยอะอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดก็ต้องรับทั้ง 2 NPC นะ มี NPC 2 ตัวให้เรารับ quest มาถึงกันแล้วตัวเราต้องจัดการกับโจรทั้งหมด 50 ตัว เปลี่ยนผลเป็นผลพระ โอเคฮะ เรามาลำมอนนะครับทั้งหมด 50 ตัวนะฮะตรงนี้ quest แรกนะครับคือการจัดการกับพวกมอนนะครับ มีชื่อว่า Forest Pirate นะครับ จัดการทั้งหมด 50 ตัว quest ที่คล้ายๆกับจัดการกับ Swamp Pirate ที่โลก 2 เลยนะครับ ทุกอย่างดูราบรื่นดีครับ จนกระทั่งมีสิ่งชั่วร้ายคืบคลานเข้ามาหาเรา เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ไม่เกือบเกือบเกือบเอาละครับ เราก็มาเริ่ม quest ใหม่กันนะฮะ ก็คือจริงๆผมว่าควรไปรับ quest ทำเก็บผลไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บผลไม้เสร็จแล้วเรามาทำ quest อันเนี้ย quest สุดท้ายของเนี้ยมันก็จะให้เรารวมผลไม้นะครับ เพราะงั้นมันก็จะสบายกว่านะ เหมือนเดิมครับใช้ bug นะครับ ไม่รู้ยังใช้ได้ไหมอุ้ยใช้ได้เซิร์ฟวีก็ยังใช้ได้พอกลับมาฟาร์มเซิร์ฟวีรู้สึกอุ่นใจนะฮะ จริงๆที่ไปเล่นเซิร์ฟหลักก็ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเราอยากได้คอนเทนต์เลย แต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าคอนเทนต์มันจะวิ่งเข้ามาเยอะเกินไปละในที่สุดนะครับ quest นี้ก็เสร็จสักที โอเคเดินทางมาถึง 3 ตัวสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ตีมา 47 ตัว ดีนะใช้ bug ได้ ถ้าใช้ bug ไม่ได้ลำบากแน่นอน กลับมาแล้ว คือมันจะให้เราจัดการกับบอสช้างนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทำแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับไปตามล่าผลไม้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้เราต้องเก็บผลไม้มานะครับ แล้วก็หลังจากที่จัดการกับช้างได้ มันก็จะให้เรารวมเองนั่นแหละ เราต้องเดินทางไปที่ป่าสับปะรดนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ แต่ผมเรียกสับปะรดแล้วกัน มันเหมือนสับปะรด <laughs> มันมีจะงอยขึ้นมาเหมือนสับปะรดเลย นี่เลี้ยวขวามาแล้วก็ไต่ขึ้นไปข้างบนตรงนี้เลย มาเจอกับ Hungry Man โอเค ก็อันแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Apple นะครับ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ทำนะฮะที่สังเกต V2 ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำพร้อมกันได้นะฮะเย้บักหำฮักมีสาระว่ะเอา Apple ไม่เกิด ปกติมันต้องเกิดตรงนี้นะฮะ ประมาณ 5-10 นาทีนะฮะ มันถึงจะเกิดนะ Apple เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนเซิร์ฟ เมื่อกี้นะฮะ คือมันนานเกินไปนะครับ เราขี้เกียจรอถึงแม้จะแค่ไม่กี่นาที เฮ้ยผลไฟเกิดเกิดมาก็ได้ผลเกิดเลยวันนี้ต้องดวงดีมากแน่ๆอ้าวแต่ว่ามันซ้ำว่ะผลซ้ำแบบนี้ต้องกิน skill ไม่มีพอเลย กลับไปใช้โมจิคืนนั่นแหละดีแล้วเราต้องไปหาต้นไม้ต้นเมื่อกี้คืนนะครับ เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันจะเกิดทุกๆ 5-10 นาทีกว่าๆมันก็จะไม่ผิดนี่เรียบร้อยได้1อัน อันต่อไปก็จะอยู่จริงๆผมกลับไปที่เกาะกลางก็ได้มันจะเป็นในเรื่องของกล้วยครับมันเป็นกล้วยไปเลยไม่รู้ว่าระหว่างเรือกับโมจิอะไรเร็วกว่ากันนะครับ ขอใช้อันนี้แหละนะอย่างผมบอกเลย แล้วก็ข้อดีของโมจิก็คือเวลาเราเดินทางเราจะได้ไปโดนเรือผีกับเจ้าทะเลงับ ลืมไปนะครับ มันต้องใช้เงินด้วย 5 ล้านนี่หว่า อาจจะต้องไปนั่ง AFK ตีเจ้าทะเลมาแล้ว มาแล้วกล้วยอยู่ไหมเอ่ยกล้วยก็จะเกิดตรงใต้ต้นไม้นี้โอเคเราไปหาลูกสุดท้ายกันครับมันก็จะอยู่ที่ Port Town นะมันอยู่ด้านหลังนะครับนี่ไงตรงนี้เรียบร้อยได้มาครบละเดินทางไปที่เกาะเต่ากันต่อเลยเฮ้ยเราเพิ่งเก็บผลไม้มาเองนะ ผมลองรับ quest อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยนายคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกใช่ไหมฉันมีแอปเปิลฉันมีกล้วยแล้วฉันก็มีสับปะรดเราต้องไปรับ quest ก่อนนะ <laughs> เขา add เพื่อนเรามาด้วยหาบอสตีไม่เจอเนี่ยมันไม่เกิดอ่ะนาย <laughs> อะไรวะนั่นน่ะไปดีกว่าเราเวล 2,300 นะครับไอ้พวกนี้มันฆ่าเราได้นะ อะไรวะนั่นน่ะโอ้ยขาใหญ่บิ๊กฟุตขาโคตรใหญ่เลยเซกอีกแล้วอะไรวะเนี่ยอันนี้คือมันเป็นคาตาคุริหรืออะไรอ่ะอุ้ยตอนนี้นะครับผมได้เอารหัสหลักของผมเข้ามานะฮะเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็เสกแล้วเราก็รีบไปซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอารหัสหลักของตัวเองนะครับเข้ามาเพื่อทำการเสกบอสนะเพราะผมเห็นว่าในช่วงตอนนี้มันมีคนเสกอะไรไม่รู้อ่ะออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็เลยแบบทำให้ตรงลานกว้างเนี่ยไม่มีคนเลยก็เลยฉวยโอกาสตอนนั้นนะครับในการเสกบอสช้างออกมาตีฮะโดยผลโมจินี่แหละโหนเลย ปึ๊บ โอเค จริงๆมันควรใช้ผลพาตีนะครับแต่ว่าผมกลัวคนมาฆ่าผมก็เลยใช้ผลโมจินะครับป้องกันตัวดีกว่าโหนแล้วก็ เรียบร้อยโอ้ยเสียงเหมือนมีคนมาแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราพอที่จะหนีได้อยู่ ถ้าโดนล้านนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะ <laughs> จะได้ช่วยเราฟาร์มไปด้วยแล้วก็สำหรับการจัดการกับบอสตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะฮะมันถึกมากๆเลยครับเนื่องจากที่มันเป็นช้างด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็อยู่ดีๆนะครับก็ดันมาเจอ FC เฉยเลย <laughs> มีคนพิมพ์ว่า NOOPER อยู่ในเซิร์ฟนี้ เอ้ยเรียบร้อยครับโอเคซึ่งตอนนี้เราก็จัดการกับแจ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรวมได้ปะเนี่ยตอนนี้มันปลอดภัยแล้วอ๋อเราต้องไปหากล่องก่อนนะครับผมอยากจะเอาตัวหลักของผมช่วยในการออกไปนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอาตัวหลักเข้ามาในครั้งนี้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะคาเฟ่ฮะไม่รู้ว่าจะเอาตัวหลักออกไปดีไหมออกอย่างเดียวที่ผมอยากออกนั่นก็คือออกเกมครับตอนนี้เอาละครับตอนนี้ผมต้องเอาชีวิตรอดนะฮะที่จะออกไปจากตรงนี้ฮะนะครับผมขอร้องผมจะทำฮาคิเราต้องเข้ามาข้างในนี่นะครับโอเคเรียบร้อยฮะเราต้องกลับไปต่อนะครับตอนนี้ผมก็ได้ของมาละแล้วกลับมาคุยกับคนนี้นะฮะแล้วก็เราจะได้ถ้วยมานะครับเสียบเอาละฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเดินทางต่อไปนะครับแต่ว่าเราต้องไปฟาร์มเงินด้วยนะครับอีกล้านหนึ่งอ่ะเรามีเงินไม่พอว่ะมันแลกไว้ก่อนได้ใช่ปะสวัสดีครับสวัสดีครับลุงโอ้ไม่มีเงินเฮ้ยต้องฟาร์มเงินด้วยเหรอถึงจะแลกได้5 ล้านนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่มีตังค์จากนั้นนะครับผมก็ได้มุ่งหน้านะฮะเดินทางไปที่เกาะคาตาคุรินะครับหรือว่าเป็นเกาะเค้กนั่นแหละเกาะบิ๊กมัมนะครับผมเพื่อที่จะไปฟาร์มเลเวลแล้วก็เงินกันต่อเลยมีใครจะล่าเจ้าไหมเฮ้ยน่าสนใจนะเราก็สนใจเหมือนกัน <laughs> เจ้าทะเลอ่ะอยากได้มาครับเดี๋ยวเรามานั่งฟาร์มกันนะฮะวนไปเรื่อยๆครับตรงนี้เรามีคูณ2เรียบร้อยละแล้วก็หลังจากนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการรับ quest แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะซึ่งที่ต้องรับ quest นี่ก็เพราะว่าถ้าเรารับ quest นะครับเราจะมีการ drop แบบคูณ2เงินนะซึ่ง quest นี้เราจะได้ทั้งหมด 14,600 สำหรับเงินนะครับแต่ว่าพอผมมีคูณ2เนี่ยก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับประมาณนั้นก็จะเยอะนะครับเวลาเสร็จ quest หนึ่งและในขณะการฟาร์มนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันอีกละเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหายหมดแน่นอนเลยดูทรงละโอเคครับซึ่งชามผลไม้ของเรามันหายไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องไปรวบรวมผลไม้ใหม่ไหมนะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอฟาร์มเงินให้มันครบ5ล้านก่อนละกันคือผมขาดอีกแค่ประมาณ600,000 กว่าๆใช่แหละประมาณ 600,000 กว่าๆนะครับและในที่สุดการฟาร์มที่แสนจะยาวนานก็จบลงสักทีเอาละฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะเต่ากันนะครับไปดูกันว่าผมจะสามารถเอาถ้วยมันได้ไหมนะฮะเพราะตอนนี้ผมถ้วยหายครับเนื่องจากว่าอยู่ดีเกมมันก็ ping นะครับแล้วทำให้ผมเนี่ยหลุดเซิร์ฟไปเลยนะฮะแบบไม่มีสาเหตุมาดูกันว่าจะรวมถ้วยได้ไหมอย่าบอกนะว่าเราไม่ได้ถ้วยหรอ Hungry Man อุ้ยทำได้แล้วเรียบร้อยครับเรียนรู้เฮ้ยเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเว้ยได้สักทีฮะฮาคิสังเกตของเรา V2 นะครับก็คือคนดูนะครับช่วยเราฟาร์มด้วยเลยนะฮะแล้วก็เลยฟาร์มเร็วขึ้นด้วยนะครับคือเกาะลับมันเกิดนะครับแต่ว่าเราไม่มีกระจกโอ้โห ผมก็ไม่มี <laughs> แล้วคนเจอเกาะลับนะฮะก็ดันไม่มีกระจกด้วยและหลังจากที่ฟาร์มเลเวลจนตันแล้วนะครับบักฮามฮักเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปที่โลก2กันต่อเลยและดูเหมือนว่าเราเนี่ยได้มาเจอกับเซิร์ฟที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยนะครับเหมือนว่าจะมีคนวิ่งมาเลยว่ะวิ่งมาแล้ววิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้เฮ้ยมาเปิดเราจริงด้วยต้องโดนเราคืนต้องโดนเราไม่ให้เปิดเราไม่ให้เปิด ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเปิดก่อน <laughs> ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเปิดก่อนครับนี่แน่โอเคจะตายมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย เราต้องตามแบบนี้เราต้องตามฮะไม่ปล่อยแน่นอนเว้ย นี่แน่ <laughs> เฮ้ยโดนด้วย <laughs> โรงงานเกิดฮะขอลองสัมผัสโรงงานได้ไหมไม่ได้สัมผัสนานแล้วตามเลยนี่แน่โอ้โห damage เราเยอะมากรู้สึกว่าจะมีคนมาด้วย นี่แน่ เอ้ย เหมือนใกล้ตายเหมือนมันใกล้ตาย เอ้าโรงงานจบพอดีโอเคเข้าคาเฟ่เรียบร้อยมันบอกว่าเจอไก่โมจิตายแล้วร้องทำไม เปิดเราก่อนนะพอคำฮักเจอคนเลื่อนยังไม่ตายเลย1/3 อีอี <laughs> ทุกคนเฮ้ยทำไมมันเลื่อนจังเลยตัวตลกขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับยิ้มหน่อย <laughs> มันร้องเรากากไม่พักเลยยิ้มหน่อยนายนายยิ้มหน่อยนี่มีอะเปล่า NTR ชื่อมันก็ไม่น่าครบละล่าได้2วันก็เจอคนเลื้อนเลยเฮ้ยหวัดดีนายหาคนลงดันถามก่อนดันอะไรแต่ว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้เหมือนลูกชายของเราเนี่ยมันจะเดินทางตามหาเราอยู่ใช่ปะทั้งที่เราวิ่งอยู่โลก1โลก2แต่มันยังหาเราไม่เจอเนี่ยนะมันสายตามันต้องตัดแว่นนะเฮ้ยโรงงานเกิดผมว่าผมอาจจะโดนตีแทนก็ได้นะเฮ้ยมาถึงมันเปิด skill เลยและผมก็ขอเสนอคำวันนี้นะฮะก่อนที่จะไปเปิดใครนะครับอย่าลืมเช็ค HP ตัวเองด้วยน่ากลัวอ่าฮ่าว่าแล้วทรงอย่างนี้ทรงอย่างนี้นี่แน่ อะไร ปึ๊บ นี่แน่ เฮ้ยโอ้หลุดได้หลุดได้ นี่ไงโดน ตามฮะอย่างนี้ต้องตามให้สุดตามให้สุดอุ้ยแบบนี้มันยิ่งคุ้มกว่าคุ้มอีกฮะค่าหัว 8M เสียให้เราเฮ้ยเหมือนจะมีคน PVP กันตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆละเปิดหมดไม่สนลูกใคร เปิดหมดไม่สนลูกใครฮะ นี่แน่ ตึ๊บตำเลย ตายแน่ฮะ ไม่ตายเลี้ยงไม่โต <laughs> ไม่ตายเลี้ยงไม่โตฮะช็อตนี้เอ้ย อุ้ยไม่ตายด้วยเป็นไงวะนี่ไงเรียบร้อยฮะอีกตัวหนึ่งได้ค่าหัวมาหลอมๆฮะสำหรับตัว 4M นะอิ่มเลยฮะวันนี้เราอิ่มมากได้ทั้ง 8M ได้ทั้ง 4M อุ้ยเหมือนจะมีคนมานี่ไงเรียบร้อยโดนเต็มๆฮะโดนลาดด้วยเขาถูกลงโทษเนื่องจากออกเกม 4M ออกเกมไปนะครับซึ่งก็เราก็ต้องมาสู้กับใครก็ไม่รู้นะฮะอีกคนนึง โอ้โดนจริงๆด้วยแต่ว่าเรากดเผาฮะหลบมือเรามีสไตล์เรามีสเต็ปมานี่โดนคู่ ทุบตายปะเอ่ยไม่ตายฮะตัวนี้แต่ว่าน่าจะไม่รอด เรียบร้อยอีกหนึ่งบอกเลยว่าเจ็บบอกเลยว่าเจ็บเจ็บมากบอกเลยว่าเจ็บมากนี่แน่ เหมือนมีคนจะโดน แบบนี้ ของเราได้ไหม นี่ไงเอ้ย เจ็บแล้วอาจจะตายได้ผมอาจจะตายได้อุ้ยโอเคดูดเลือด วันนี้แหละผมจะสวน เอ้ยไม่โดน โอ้โหโดนสวนคืนฮะนี่แน่อุ้ยไม่โดนหรอโอ้ยเราตายเกือบฆ่าค่าหัว 7M ได้อยู่แล้วแท้ๆแต่ได้มาพลาดตรง skill Z ของเราเนี่ยมันไม่โดนขอพระโอเคได้ผมอยากรู้เขาจะแลกผลอะไรกับผมนะอุ้ยผลเงาเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยให้ถือว่าดีเลยแล้วก็ได้ผลแมกมาเข้าไปด้วยเป็นการแลกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับเรานะครับเพราะว่าเรามีผลพาถาวรอุ้ยเขากินเลยเหมือนจะได้ยินเสียงมังกรอยู่ข้างนอกนะฮะช็อตแบบนี้ ช็อตแบบนี้มันต้องช็อตแบบนี้ต้องทำอย่างนี้ <laughs> ช็อตแบบนี้ต้องทำอย่างนี้ฮะ นี่ไง <laughs> อุ้ยตายหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมว่าคุ้มผมว่าคุ้ม เรียบร้อย2ตัวใจดีที่สุดเลยใครพิมพ์ใจดีที่สุดเลยเราได้ 7.6 มาได้ 8.4 มาแล้วก็ได้ 4M มาด้วยฮะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะเสียไปรอบเดียวแต่ได้มาคุ้มมากเลยโอเคฮะในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะทำเผ่าตื่นไปละไว้เจอกันบ๊ายบาย